เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูหทัยชนกทองรอดนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่เรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ก่อนหน้านี้เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับการเกิดซากดึกดำบรรพ์ไปแล้ว วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ค่ะทบทวนนะคะซากดึกดำบรรพ์คืออะไรแล้วก็มีการเกิดได้อย่างไรซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืชซากสัตว์หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะในยุคโบราณถูกแปรสภาพโดยกระบวนการทางธรณีวิทยาแล้วถูกกับเก็บไว้ในชั้นหินนะคะที่เกิดจากการสะสมและก็ทับถมของตะกอนค่ะซึ่งซากดึกดำบรรพ์เนี่ยจะเกิดจากการทับถมหรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าหรือโครงกระดูกนะคะก็จะต้องมีการผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติจนทำให้กลายเป็นโครงสร้างของซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะโดยการจะเกิดซากดึกดำบรรพ์ได้นั้นต้องใช้ระยะเวลานานนะคะเป็นล้านล้านปีนะคะดังตัวอย่างในภาพนะคะเด็กๆจะเห็นว่าชั้นล่างสุดนะคะซากดึกดำบรรพ์จะมีอายุห้าร้อยสี่สิบล้านปีซึ่งก็จะเกิดจากการทับถมโดยใช้เวลาระยะเวลาที่นานมากๆเลยค่ะในประเภทของซากดึกดำบรรพ์นะคะก็จะมีประเภทแรกก็จะเป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทสัตว์ประเภทที่สองจะเป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทพืชค่ะประเภทที่สามเป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทร่องรอยพวกรอยเท้าไดโนเสาร์ค่ะ โดยการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะจะมีปัจจัยอยู่สามองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดนะคะหนึ่งเลยเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือเมื่อสิ่งมีชีวิตตายแล้วเนี่ยค่ะโครงร่างที่เป็นของแข็งก็จะใช้เวลาในการย่อยสลายนานเช่นพวกกระดูก ฟันเล็บ หรือเปลือกของสิ่งมีชีวิตค่ะหากในขณะนั้นมีพวกตะกอนนะคะมาปิดทับซากอย่างรวดเร็วก็จะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายค่ะสองเลยก็คืออุณหภูมิค่ะเมื่อบริเวณใดมีอุณหภูมิเย็นจัดหรือมีอุณหภูมิแห้งแล้งนะคะจนเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ซากของสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะจึงรอดพ้นจากการย่อยสลายค่ะ ก็จะทำให้เน่าเปื่อยได้ช้าหรือไม่เน่าเปื่อยนั่นเองค่ะและสามก็คือระยะเวลาการทับถมต้องใช้ระยะเวลาที่ตะกอนทับถมลงบนซากของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะจนทำให้เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถเข้าไปย่อยย่อยสลายได้ทันค่ะ ต่อมานะคะประโยชน์ของการศึกษาซากดึกดำบรรพ์นะคะหนึ่งเลยเนี่ยก็จะใช้เป็นข้อมูลที่ใช้ในการสันนิษฐานนะคะเกี่ยวกับท้องถิ่นกำเนิดและวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั้นๆค่ะสองเลยใช้ระบุอายุของหินในบริเวณที่พบซากดึกดำบรรพ์ได้ค่ะสามเป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นอาจจะมีแหล่งแร่หรือแหล่งถ่านหินหรือแหล่งน้ำมันได้ค่ะและสี่นะคะเป็นหลักฐานหนึ่งช่วยบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมสภาพภูมิอากาศในอดีตขณะเกิดสิ่งมีชีวิตนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยกันบ้างนะคะ ในประเทศไทยจะมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์หลายประเภทเลยค่ะ กระจายอยู่ในหลายๆจังหวัดเลย เช่น ไปภาคเหนือนะคะ ที่จังหวัดลำปางค่ะ จะพบซากดึกดำบรรพ์หอยขมค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ประเภทนี้จะเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์รูปหล่อหรือรอยพิมพ์นั่นเองค่ะ จังหวัดตากนะคะ จะพบซากดึกดำบรรพ์ประเภทไม้กลายเป็นหิน เป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทพืชค่ะ และยังมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในจังหวัดเลยนะคะ พบรอยเท้าไดโนเสาร์ที่เดินสองขาค่ะ ตระกูลทีเร็กค่ะ ซึ่งแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ประเภทร่องรอยค่ะ ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งชาติเลย ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะคะ ถ้าเด็กๆมีโอกาสก็สามารถเข้าไปศึกษาได้เลยนะคะ และก็ที่กาฬสินธุ์ค่ะ ก็จะพบซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์เช่นกันค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เช่นกันค่ะ เป็นชื่อว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในภาคใต้นะคะ ก็จะพบที่กระบี่เป็นสุสานหอยแหลมโพค่ะ เพราะว่าตามชายฝั่งนะคะ ทะเลก็จะมีหอยมากมายนะคะ เปลือกหอยก็จะถูกสะสมไปแล้วเกิดเป็นร่องรอยนะคะของซากดึกดำบรรพ์ค่ะ จังหวัดสตูลนะคะ จะพบฟันกรามของช้างสเกสเตโกดอนนะคะ ซึ่งเป็นช้างในยุคโบราณนะคะ เด็กๆก็สามารถไปศึกษาซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็ยังมีในต่างประเทศอีกนะคะ หากเด็กๆสนใจเด็กๆก็สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้แล้วก็ให้เด็กๆมาทบทวนบทเรียน แล้วก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ